สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับสวรรค์ชั้น 6 ครับกับผมเป็ดพาสุขและอาจารย์ละอองชาตินะครับวันนี้เคสของเราน่าสนใจมากนะครับเขาเพิ่งมีปัญหากับภรรยามาอยู่กับเราตรงนี้ครับสวัสดีคุณชาญชัยครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
คุณเป็ดสวัสดีอาจารย์ด้วย
ครับ
สวัสดีครับเรื่องมันยังไงครับนะภรรยาคุณมาก้าวกงก้าวก่ายอะไรชีวิตคุณมากเกินไปใช่ไหมหรือว่าไงเห็นคุณเป็นตู้
นะครับ
ATM พอกดได้แล้วก็ไม่หัว ฮะมันไม่ไหวใช่ไหมอย่างนั้นมันน่ารำคาญมันน่าเบื่อใช่ไหมฮะ
เป็นอย่างที่อาจารย์พูดทุกอย่างเลยครับ
โอ้โหวันนี้น่าสนใจมากครับคุณผู้ชมครับแล้วเราควรแก้ปัญหาตรงไหนก่อนอาจารย์
นี่ คือเราจะทำอะไรเนี่ยมันก็บ่นมันก็ว่า
ใช่ครับ
คือทำอะไรก็ผิดใช่ไหม
โอ้อาจารย์รู้ได้ไง
ผิดทุกสิ่งทุกอย่างบางทีเหนื่อยจากงานเราก็อยากจะพักผ่อน
โอ้
ยังกลับบ้านเราก็ต้องไปทำงานบ้านอีกบางทีชีวิตมันก็มีเท่านี้แหละใช่ไหมจะมาบ่นอะไรกันนักหนามนุษย์น่ะปะโถพูดครั้งเดียวก็รู้แล้ว
นี่
ครับ
อาจารย์คาดเดาปัญหาล่วงหน้าด้วยอะฮะ
ผมรู้เลยครับนะฮะคนเราบางทีมันเบื่อฮะมันเบื่อตรงที่พูดจาแล้วไม่พูดด้วย
อืม
บางทีก็นิ่งบางทีมีปัญหาแต่ไม่พูดเก็บเงียบบางทีปัญหาพี่น้องก็มี
อืม อืม อาจารย์ครับแต่ของผมนี่ภรรยาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะงานบ้านเขาก็ทำเองทุกอย่างครับ
ใช่ไหมฮะ นี่แสดงว่าเมียคุณก็ยังดีนะคุณชาญชัย
ครับอาจารย์
นะไม่จู้จี้ไม่จุกจิกไม่ขี้บ่น
อืม
นะกลับบ้านดึกดึกดื่นๆก็ยังหาข้าวหาปลาให้กิน
ครับ
แต่ของผมไม่มีแล้วครับกลับไปดึกดื่นๆก็หากินเองนะครับบางทีก็ไม่มีเหลือนะฮะญาติพี่น้องมันก็กินหมดนะฮะผมก็เก็บข้าวเปล่ากินแค่นั้นเองคลุกกับน้ำปลาเอ๊ะพอจะมีอะไรช่วยผมและแนะนำผมได้ไหมครับนะฮะคุณชาญชัยอ้าวแล้วผมจะต้องทำยังไงกับชีวิตผมเนี่ย
เออ ผมมาขอปรึกษาอาจารย์นะครับไม่ได้ผมมาให้อาจารย์ปรึกษา
คือชีวิตผมก็ยังเอาไม่รอดเลยครับนะคุณชันชัยแต่ผมก็คิดดูแล้วว่าอยู่คนเดียวสบายใจกว่า
ครับ
นะครับตายก็ตายคนเดียวมาคนเดียวไปคนเดียวกลับคนเดียว
โอ้
ไม่มีอะไรมาจากศูนย์ก็ไปจากศูนย์แค่นั้นเอง
อาจารย์พูดเหมือน คือฟังมาเนี่ยปัญหาผมเล็กไปเลยนะฮะ
ครับ
ทำให้ผมรู้สึกรักเมียผมมากขึ้นนะฮะงั้นวันนี้ผมไม่ขอปรึกษาอาจารย์แล้วครับเพราะ
ครับ
ทำไมครับ
ผมสบายใจแล้วฮะผมลาอาจารย์เลยนะครับ
ครับคุณชาญชัยครับรู้สึกดีขึ้นแล้วนะฮะโอ้โห
คุณเป็ดครับ ดีขึ้นมาก เมียผมดีที่สุดแล้วครับ
แต่มันหมดรักกันแล้วเนี่ยผมว่ามันก็จบไปดีกว่า
ฟังแล้วยิ่งเครียดจังเลยฮะ
เชื่อผมนะครับคุณชันชัย
ครับอาจารย์
ขอบคุณคุณชาญชัยมากครับ
ไปไหนนะครับ
ครับผม
โอ้โหบ้านอยู่แถวไหนเนี่ย
บางกะปิครับ
เดี๋ยวรถไฟฟ้าเสร็จก็สบายแล้ว
สบายแล้วฮะ
เดี๋ยวถ้าสบายยังไงรถไม่ติดเดี๋ยวอาจารย์ไปนอนด้วยนะ
โอ้ก็ได้ครับอาจารย์ครับยินดีต้อนรับครับผมฮะ
ปิดรายการตรงนี้นะครับคุณผู้ชมด้วยคำคมเช่นเคยนะครับ
โอ้อาจารย์ครับ
ใจเย็น
ใจเย็นครับอาจารย์โอ้โหปาดน้ำตา
อ่ะปิดรายการด้วยคำคมครับก่อนอาจารย์ไม่ไหวนะครับ
อาจารย์ไปนอน
ตอนเด็กกลัวแม่ตอนแก่กลัวเมียถ้าไม่อยากสูญเสียรีบกลับไปง้อเมียเถอะนะสวัสดีครับ
เอาได้ครับได้อาจารย์
ขอเบอร์อาจารย์ได้ไหม
อาจารย์เบอร์อาจารย์เบอร์อาจารย์อยู่ที่อาจารย์ดิ
ขอเบอร์คุณ
พรพันธ์
Happy birthday พรพันธ์ To you Happy birthday to you
Happy birthday
ขอบคุณนะคะ
เอ้ย
สุขสันต์วันเก
ขอบิคุณมากเลยค่ะ
ดแก
ไม่มีปัญหา
บอส ดีใจจังเลยทุกคนไม่ลืมวันเกิดพรพันธ์น่ะ
ใครจะไปลืมมันเกิดพรพันธ์เราปีนี้เท่าไหร่เนี่ย50เท่าไหร่แล้ว
ใช่ บอสชอบหยอกไง
เท่าไหร่จริงๆเอ้าขอให้42ไวๆ
41ค่ะ
อ่ะโอ้ยปีหน้าแล้วบอส
ปีหน้า
บอสอ่ะ
ดีไหมล่ะ
ครึ่งหนึ่งของชีวิตค่ะประมาณจะอยู่ประมาณ116
แม่น้องเอม
โอ้โหฮะ
ครึ่งหนึ่งของชีวิต
โอ้
บอสอะไรอ่ะ
โห บอสอะมุกนี้โอ้ยเงียบกันทั้งออฟฟิศเลยอะ
เล่นมุกยุค 90 ด้วย
<laughs>
เอ๊ะ เดี๋ยว
ได้
เอ๊ะ อะไรเอ่ยเอ๊ะ อะไรเอ่ย
อันนี้ของขวัญของ
อะไรอะข้างในอะ
ของคนพัน
เดือนน่
ดู
อยาก
ะ
สิ
รู้อะ
แต่
อะไร
เปิดเลยได้ไหมอ่ะ
เปิดเลย1 2 3 ฮึบ
สำหรับน้องวัว
เดี๋ยว
ลองใส่ที่ลองใส่สิ
นี่ของฉันก็มี
เอ้าทุกคนเย้
แรด
สนุกสนุก
กระดูกโอ้โห
คือ
เอาเดี๋ยวพูดเดี๋ยวค่อยพูด
บอสมีปะคะ
เอ้า
คือ
ไม่มีไม่ได้แล้วนี่ เอ้านี่ของบอส
คือของขวัญทั้งหมดอ่ะมันมีแต่ของหมาหนูละคะแล้วของหนูละคะ
พรพันธ์ก็เราเป็นคนรักสัตว์เราเป็นคนรักสุนัข
ก็แกเห็นโพสต์รูปหมาทุกวันเลยก็แกรักไม่ใช่หรอ
ก็รักนะแต่ว่าพรพันธ์อยากเป่าเค้กแบบ จัดวันเกิดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาโถ น่าสงสาร ก็ต้องจัดให้เขาปีนี้41นะ
ค่ะ
อ้าวน้องพรพันธ์เขาต้องการ
Happy birthday
to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
เติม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  เติมเติม เดี๋ยวไม่อิ่มเดี๋ยวไม่อิ่ม
เป่าเร็วเป่า
เป่า1 2 3และช่วงนี้ไวรัสระบาดไม่ต้องห่วงด้วยเพราะไม่มีใครกิน
นี่จะอยู่กับหมาจนหน้าคล้ายๆเลย
คล้าย
สวัสดีครับผมพันธุ์ผู้แตกครับวันนี้อยู่กับคุณโสภิตจิตแปรปรวนนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมาเริ่มกันข่าวแรกเลยค่ะข่าวแรกของเราข่าวนี้เกิดเหตุที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ครับผม
อุ้ย บ้านเกิดคุณ
ใช่ครับบ้านผมเลยนะฮะเขาบอกว่าเกิดขึ้นที่หมู่บ้านที่ผมอยู่เลยนะฮะมีชายคนหนึ่งพบเห็นวัตถุประหลาดทรงกลมคาดว่าจะเป็นเศษซากจากอุกกาบาตที่ตกมาจากท้องฟ้าครับ
ความน่าจะเป็นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ทางเจ้าหน้าที่กำลังพิสูจน์อยู่นะฮะและผมก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเพราะผมรู้จักชายคนนี้ปกติเขาจะเป็นคนโลโลครับ
โลโล คือ
โลโลเพราะตอนเด็กเขาก็เก๊แล้วก็คบเพื่อนกระแหล่งกระแหล่งทั้งนั้นนะครับผม
เดี๋ยวค่ะ ทั้งโลโลทั้งกระแหล่งกระแหล่งมันคืออะไรคะเนี่ย
แบบทะเลนทะลึ่งอะไรนะฮะเกเรตั้งแต่เด็กเลยประมาณนี้ครับผม
อ๋อค่ะค่ะ
ต่อเลยนะครับในข่าวยังบอกอีกว่าชาวบ้านพากันกราบไหว้วัตถุตามความเชื่อของพ่อคุณแม่คุณด้วยนะครับ
เดี๋ยวค่ะ พ่อคุณแม่คุณ
พ่อคุณแม่คุณคือตายายในหมู่บ้านครับ
อ๋อ
ตายายพ่อคุณแม่คุณ
ค่ะค่ะต่อค่ะ
เขาใช้ปุ้นเต้ว ในการจับวัตถุนี้เพราะกลัวมันจะเป็นอาถรรพ์นะครับตอนนี้ทางเจ้าที่ครับ
ปุ้นเต้วคืออะไร
ปุ้นเต้วคือที่ตักขยะฮะ
อ๋อ
ที่ตักขยะปุ้นเต้ว
ต่อค่ะ
ตอนนี้ทางเจ้าที่วิเคราะห์มาแล้วครับว่าวัตถุที่ชายนั้นพบคือหน่อยหน้า
หน่อยหน้า น้อยหน่า
ผมพูดหน่อยหน้านะ
น้อยหน่า
หน่อยหน้าคุณไม่เข้าใจเหรอฮะ
ไม่เข้าใจแต่คำแรกโลโลเลเลก็หลองกระแหลงแล้วของคุณอะ
เอาเหรอครับผมอ้าวนี่ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ออย เขาว่าตัวเองอะแต่งตัวเซ็กซี่มากเลยอะ
ก็ตัวเองอะชอบให้เขาแต่งตัวเซ็กซี่ไม่ใช่หรอ
ก็ใช่เซ็กซี่ดีนี่เป๊กเลย
เป๊กเลยเหรอ
เป๊กเลย
โอ้ย
ขอโทษนะครับคือผมจะรบกวนขอแลกไลน์ได้ไหมครับ
ขอโทษนะฮะเนี่ยแฟนผม
ขอโทษครับผมนึกว่าโสดนะครับ
ไม่โสดครับ
ออกตัวแรงอย่างนี้เดี๋ยวก็ทะเลาะกัน
ตัวเองเป็นอะไรอ่ะ
เปล่าไม่เป็นไรซะหน่อย
ดูทำหน้าดิ
ไม่เป็นไรโอเค
สวัสดีครับผม พี่ขอไอจีหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
นี่นะจ๊ะ I love you ฟูฟูฟิฟี่
ใช่ค่ะ
following แล้วเอ้ยอย่าเพิ่งลุงเขาคุยเขาอยู่
ขอโทษนะครับ
อะไรล่ะเขาจีบกันอยู่
แฟนผมครับ
ขอโทษครับนึกว่าลูก มีแฟนแล้วก็ให้ไอจี
ตัวเองวันหลังนะไม่ต้องแต่งตัวแบบนี้มาอีกแล้วนะคนเข้ามาหาตัวเองเยอะไปหมดเลยเขาเครียดรู้ป่ะ
โอ้อ่ะก็ได้ก็ได้คราวหน้าไม่แต่งแล้ว
เออ
ยิ้มหน่อย
อืม
เออ
ออย วันหลังไม่ต้องแต่งตัวแบบนี้มาแล้วนะแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้มาไม่มีใครมองเลยแต่งเป็นป้าเลย
เอ้า แล้วที่ตอนนั้นแต่งตัวเซ็กซี่ตัวเองก็บอกให้เขาแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนี่ไงเขาก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนี่ไง
ไม่ได้มีตรงกลางเลยออย
แล้วดูตัวเองแต่งตัวดิเนี่ยโอ้โหใส่แว่นแจ็คเก็ตหนัง ทำไมจะไปทำอะไร
เฮ้ย
อะไร
รู้ป่ะเนี่ยแต่งมาอย่างเงี้ยเหมือน biker พาแม่ไปช้อปปิ้ง
biker ก็ซิ่งไปคนเดียวเลย เงาด้วยเรา
อ้าวออย ออยออย มีปัดตูดใส่ ออกจะเหมือนติ๊กเจษฎาพร รวยรวย ไหนดูดิ
โอ้ย
มือถือใหม่
จับเบาๆ
มือถือใหม่รวยไปแล้วนะ
เครื่องเก่ามันพังแล้วใช้ไม่ได้
โอ้โหซื้อมาได้6 เดือนเปลี่ยนเครื่องอีกแล้ว
จอมันแตกเครื่องเก่าขี้เกียจเปลี่ยนจอเปลี่ยนเครื่องเลย
มึงไม่รวยจริงๆนะไปทำงานทำการอะไรวะ
ไอ้ที่มึงคาดอยู่อะไม่รวยเลยว่างั้น
มันลดราคามันลดราคาไอ้บ้าสวยป่ะ
มีเต็ดเลยนะ
สวยป่ะ
สวยสีสวยมากเลยเดินกลางคืนไม่ต้องใช้ไฟเลย
ไม่ต้องใช้ไฟเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าขยับ
เฮ้ย
อย่าขยับด้วย ไม่งั้นแทง
แทงสูงแทงต่ำครับพี่
แทงสูงสิจะบ้าเอาของมีค่ามาให้หมด
ถึงเรื่องตัวก็มีชีวิตผมที่มีค่าพี่
กระเป๋าเนี่ย
ไม่เอาเว้ยเอาโทรศัพท์มา
มันเพิ่งซื้อมาเองนะพี่
เอามา
โอ้ย
เป๋านี่เป๋านี่เอามาก
ระเป๋าไม่เอาได้ไหมครับโทรศัพท์อย่างเดียวได้ไหม
เอามาอย่าพูดเยอะเดี๋ยวแทง
ด้วยอะไรครับผม limited edition
ให้ง่ายๆแบบนี้ก็ดีจะได้ไม่เจ็บตัว
ครับโอ้ยมีจะบาดคออยู่แล้วครับ
อ้าวแล้วทำไมไม่ไปอ่ะ
ขับมอไซค์ไม่เป็น
เหรอ อยู่คนเดียวเลย
ครับผม
เมื่อกี้เพื่อนป่ะ
ใครไม่รู้จักครับ
อ๋อเหรอ ไม่รู้จักว่าใครด้วย
ใช่ครับผม
ฮะคิดจะเป็นโจรอย่างนี้
กระเป๋ามึงกระเป๋าเอากระเป๋ามาดิ
โอ้ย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 อย่าทำครับผมยังไม่ได้ทำอะไรพวกพี่เลยนะครับ
คิดเป็นโจรเหรอ
ไปครับเผอิญติดรถเข้ามาครับ
ติดรถมา
โอ้ยเงินเป็นฟ่อนเลยนะ
อ้าวอย่างนี้
เท้าถอดรองเท้า
มา
ถอดเท้ามา
เอาข้างซ้ายข้างขวา
เอามาหมดเลยมึงตลก หวดดูหวด
ไปลุกเลย ไป
เก่งเก่ง ถอดเกงมา
เดี๋ยวจะใส่ไปทำงานเนี่ยครับ
ถอดไหมถอดไหม เฮ้ยเก็บไว้เว้ยเก็บไปเก็บไป
คุณพี่ครับขอกางเกงผมด้วยครับ
ไป
อารมณ์มันเย็นรถผมก็ยังผ่อนไม่หมดเลยครับพี่
อ้าว มอไซค์ไปไหนวะเนี่ยแล้ว
ก่อนที่มึงจะถามว่ามอไซค์ไปไหนมึงอะไปไหนมา
กูไปขี้
มึงไปขี้
งงอะไรเนี่ย
พี่ครับวันหลังเนี่ยก่อนพี่จะทำการปล้นเนี่ยทำธุระส่วนตัวให้เสร็จก่อนนะครับ
ไปขี้แป๊บเดียวมึงไม่รักษาสภาพโจรเลยนะเนี่ย
มึงอย่าทิ้งกูสิวันหลังอะ
เหมือนยั่วยวน เหมือนจะมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้น ในค่ำคืนนี้ มาแล้วมาแล้ว โอ้ย แม่ทำกันขนาดนี้ มาแล้วจ้าพี่มาแล้ว
เก็บไปซักให้หมด
เนี่ยนะ
เออ
แล้วไม่ใช่อย่างว่าเหรอ
นี่ผ้าก็ยังไม่ซักจะมาอย่างว่าอะไรฮะ
โอ้ตายตายตาย โอ้ย อ้าวยังไม่หมดอีกแล้วเนี่ย โอ้โหเป็นนักบาสหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย อ้าว เมียกูเป็นนางโชว์หรือไงเนี่ย หน้าร้อนมึงก็ใส่ผ้าหนาขนาดนี้นะ
ซักให้หมดนะตัวเองเขาไม่มีกางเกงในใส่แล้วเนี่ย
กูซักเสร็จมึงใส่ให้หมดแล้วกัน เออหมดหรือยัง เฮ้ย นี่มันเสื้อยืดผู้ชายนี่หว่าไม่ใช่ของผมเนี่ยคุณ อะไรวะเนี่ย คุณ แบบนี้ต้องลงโทษ
เป็นไรนี่คันยุกยิกยุกยิกคันคอคันหน้าคันเอวตอนแรกคันเท้า
เกมเคยยินไงโบราณบอกว่าถ้าคันทั้งตัวจะได้เจอเนื้อคู่
แต่ฉันว่าคันขนาดเนี้ยไปโรงพยาบาลไหมแก อ๋อไปหาหมอขอโทษค่ะ
ไปโรงพยาบาลไม่รู้จะไปไหนเลยอะ
เออนี่มึงรู้ข่าวไหม เย็นนี้ไม่ใช่รู้ข่าว เอาอีกที
รู้ข่าวอันนี้
ไหวนะอีบ้านไหวนะอีบ้านมึงไหวนะ
เออกูไหว
ว่าแต่ว่า ซื้อลิฟต์ใหม่มายัง
อุ้ยฉันซื้อแล้ว
ที่บอกให้ไปซื้อ
ยี่ห้อเดิมใช่ไหมสีสวยมากแกฉันซื้อเบอร์2มาเป็นสีส้มอิฐแบบเอ้ยส้มโอรส
ไหวนะปั้น
ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่
ซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่วิเคราะห์มาแล้วครับว่าวัตถุที่ชายคนนั้นพบคือหน่อยหนา หน่อยหน้า
เอาใหม่
หน่อยหน้า
หน่อย5 4 3
โอ๊ย เฮ้ยจะรีบไปไหนวะฮะ คุณด่ามันเลย คุณด่ามันเข้าไป
มันจริงมากไง มันจังหวะพอดีอ่ะเอามา โอ๊ย
เอ้ยจะรีบไปไหนวะเนี่ยฮะ
ไม่ได้ พี่พันธุ์ไม่เคยพูดไม่เพราะหนวปะ พี่พันธุ์ไม่เคยพูดไม่เพราะแล้ว แค่กูขำแล้ว